ามาหัวใจรายงานตัวครับตอนนี้อยู่ที่ภูมะเขือที่กดไลค์เนี่ยเพื่อให้รู้ว่ามันไม่ใช่ AI นะครับเดี๋ยว like, ไลค์เดี๋ยวมี My y r เ e n นเนี่ยไปเข้าใจว่าเฮ้ยมานี่ใช้ AI หรือเปล่านะแต่ผมก็เลยมาเอาแบบเรียวๆสดๆจริงๆก็เลยถามทุกคนว่าตอนนี้นะใครดูอยู่นะหัวใจรายงานตัวนะครับกดหัวใจรายงานตัวเดี๋ยวจบไลฟ์ผมจะย้อนไปดูว่ามี FC ตัวจริงคนไหนกับผมเข้ามาดูแล้วบ้างนะแล้วก็ เดี e ๋ยวเราจะสั้นๆเลยนะครับตรงนี้จะสั้นๆกระชับกระชับนะเพื่อบอกว่าที่นี่ไม่ใช่ AI ของจริงทหารไทยเอาพื้นที่ของเรากลับคืนมาได้จริงๆนะตอนนี้ผมอยู่ที่ภูมะเขือดูจากที่ไหนบ้างพิมบอกทีครับนะขอด่วนๆขอด่วนๆเดี๋ยวทดสอบสัญญาณเสียงก่อนนะทดสอบสัญญาณเสียงก่อนนะครับดูจากที่ไหนบ้างพิมพ์บอกทีเอามานะอ่ะอันนี้เสาธงอ่ะอันนี้ขาเสาเดี๋ยวบอก AI อีกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลูดเดี๋ยวลู่ให้ดู นะครับดูจากที่ไหนพิมพ์บอกทีอ่านนครพนมลำลูกกาอะไรนะกทมสุรินทรราชบุรีภูเก็ตนะครับอ่มาภูเก็ตพิจิตรเชียงใหม่นะไอเอไก็คงไม่มีกระดาษทิชชู่มาซับเหงื่อตลอดางนี้หรอกมั้งนะเหงื่อออกจริงนะตรงนี้อยู่ที่ภูมะเขือครับนะภูมะเขือนะเกาะสมุยสารคามไพลินนะเอาโอเคทุกคนกดติดตามไว้นะกดติดตามไว้เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมไล่เลย ตอนนี้เดี๋ยวผมให้ไล่ดูเลยครับภูมะเขืออย่างแรกเลยครับเสาธงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน<ม>เดี๋ยวหาแม่งกล้องหน้าอีกเดี๋ยวบอกว่ากล้องหน้าแล้วเดี๋ยวเป็น AI ไออีกอ่ะเดี๋ยวผมสับกล้องนี้ผมจะสับกล้องให้อ่ะอืมอ่ะเดี๋ยวสับกล้องให้อ่ะทุกคนกดติดตามไว้นะอันนี้ของจริงนะนี่ธงชาติของจริงนะข้างหลังนี่ก็ของจริงนะ